สวัสดีครับ มาพบกับ TKrangers นะครับ อ่ะปีนี้นะครับก็กำลังจะผ่านพ้นไปแล้วนะ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับ ช่อง TKrangers ก็เพิ่งจะครบรอบหนึ่งปีไปสดๆร้อนๆนะครับ ก็กราบขอบคุณเพื่อนๆนะ ที่คอยดูแล้วก็ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับคนเลิกเล่นก็มีเยอะนะ แต่ว่าคนที่เข้ามาเล่นกันใหม่ๆ ก็มีนะครับ เรียกได้ว่าเป็นวัฏจักรของเกมนะครับ ปีหน้าครับ TKrangers ก็ยังจะ cast เกม Line Ranger เป็นหลักนะครับ ใครที่ยังเล่นอยู่นะก็ติดตามกันได้นะครับ มาดูว่าเทรนด์ของเกม Line Ranger ในปีหน้าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ผมก็จะนำข่าวสารดีๆมาให้ได้ดูกันอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเค วันนี้จับสิ้นปีอยู่แล้ว ผมก็จะรวบรวมนะครับ ความเป็นที่สุดของเกม Line Ranger ในปีนี้นะ ก็จะเน้นไปที่ตัว Ranger นะครับ ผมจะมีการแบ่งหมวดหมู่เล็กๆ น้อยๆนะครับ เล่าสู่กันฟังว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ก็อาจจะไม่ตรงกับความคิดคนอื่นนะครับ ยังไงก็เข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าปีนี้มีอะไรบ้างเกี่ยวกับ Ranger นะครับ มากันที่หมวดแรกครับ Ranger สุดโหดแห่งปีครับ ผมเลือกมาสองตัวนะครับ เป็น Ranger ของปีนี้นะ ตัวแรกครับเจ้าบราวสิบสาม ตัวนี้เป็น Ranger collabo อีวานเกเลียนนะครับ เมื่อเดือนเมษายนนะ ปีนี้นะครับ สองห้าหกหนึ่ง ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างจะโหด ผมเสียดายอยู่เหมือนกันนะ คือตอนนั้นเนี่ยยังไม่มี ไอ ดี รองครับ แล้วก็ยังไม่ได้เติมตังค์สักบาทเลย แล้วก็ ruby มันเหลืออยู่นิดนึง ผมตัดสินใจว่าเฮ้ยจะรอดูตัวใหม่ดีหรือเปล่า พอตัดสินใจแบบนั้นปุ๊บ ผมได้มูลดุริยางนะ แต่ก็เสียดายครับ คือมูลดุริยางมันเป็นตัวที่เปิดหาได้ไง แต่ว่าเจ้าบราวสิบสามเป็นตัว limited นะครับ เสียดายจริงๆนะ ตัวนี้นะครับ เป็น Ranger สายพลังยืนจุดเก้าสิบถือว่าเป็นตัวชนหลักได้เลย เพราะว่า เก้าสิบ นี่พอจะชนหลักได้นะครับ เคลื่อนที่ หนึ่งร้อย อาจจะไม่ไวสักเท่าไหร่ก็เพิ่มความเร็วอีกนิดนึงได้นะครับ ตัวนี้มีค่าเลือด สามจุดสี่ ล้าน ผมตีเป็นตัวเลขกลมๆนะครับ Ranger ในคลิปนี้ทั้งหมดเนี่ยจะตีเป็นตัวเลขกลมๆเลยนะ เวล หนึ่งร้อยสี่สิบ มีค่าเลือด สามจุดสี่ ล้านนะครับ Master หกจุดห้า ล้าน ถือว่าเป็น Ranger ที่มีความถึกนะ แล้วก็ค่าตีกายนะครับ ค่าตีกายเดิมเนี่ย เวล หนึ่งร้อยสี่สิบ สามแสนสี่ Master หกแสนสี่ ถือว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับ skill ที่โดดเด่นครับ skill หนึ่งเนี่ยเป็นการ buff กระจาย cri นะครับสามร้อยจุดก็คือ buff cri หมู่นั่นเอง มันจะ buff เป็นวงกว้างสามร้อยจุดนะครับ แต่ว่าวงของ cri เนี่ยมันจะกว้างแค่สองร้อยนิดๆเท่านั้น ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโหดเกิน เพราะว่าตัวนี้ก็ถือว่ามัน buff cri แล้วก็มีความรุนแรงอยู่ประมาณหนึ่งนะ อาจจะไม่ได้รุนแรงมากนะ เมื่อก่อนค่อนข้างจะรุนแรงเลยนะครับ ส่วน skill ที่สองครับ จะมี damage นะครับบวกกับล้างอมตะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า จุด ตรงนี้คือบอกเลยว่าตอนออกมาใหม่ๆโหดเลยครับ ปัจจุบันก็ยังถือว่าโหดอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่า Ranger ในกลุ่มหลังเนี่ยบางคนอาจจะใส่เกียร์ที่ค่อนข้างจะเปราะบาง แล้วก็ buff อมตะอาจจะไปไม่ถึง บางทีติด buff อมตะไอตัวนี้มันยิงเหมือนเหมือนเหมือนจะล้างอมตะอยู่เลยนะ ก็ค่อนข้างจะโหดครับ แถมเทรนด์ปัจจุบันยิงใบอีกนะครับ สี่วิ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า จุด ผมมองว่าตัวนี้ค่อนข้างจะเจ๋งครับ ส่วนความสามารถ hyper เป็นการต่อต้าน item น้ำแข็งนะครับ ตัวนี้ควรจะใช้เป็นร่าง hyper นะ เพราะว่าความสามารถ hyper เนี่ยติดค่อนข้างจะถี่นะครับ ส่วนใครที่มองว่าควรจะทำเป็น master ดีไหม ผมแนะนำว่าดีมากครับ ผมมองว่าน่าจะใช้ต่อไปได้อีกนะครับ เดือนหน้าเนี่ยถ้าเกิดไม่มี Ranger ที่มาทับทางกันโดยสมบูรณ์ ผมว่าเจ้าบราวสิบสามน่าจะใช้งานได้ต่อแน่ๆนะ ฉะนั้นใครจะทำ master นะครับ ก็ยังถือว่าน่าสนใจอยู่นะ ตัวต่อมาครับ Ranger สุดโหดคารินครับ ผมมองว่าตัวเกมเนี่ยสร้างออกมาเพื่อคู่กับบราวชินจิเนี่ยแหละ ตัวนี้ก็เป็น collabo นะ มาจาก Street Fighter นะครับ collabo ก็คือหาไม่ได้แล้วนะ ตัวนี้ยืนจุดหกสิบนะครับ เรียกได้ว่ายืนใกล้กว่าบราวชินจิอีก นำมาใช้คู่กันได้เลยนะ เคลื่อนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ ถือว่าไวและไม่มีปัญหาในเรื่องของการเคลื่อนที่นะ ดูตรงค่าเลือดนะครับ เวล หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ย เลือด หนึ่งจุดเก้า ล้าน เออ master สามจุดห้า ล้านเองนะครับ มันพอๆกับ Ranger สายพลังเลยนะ เวล หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่ามีความโกงมากครับ โกงในเรื่องของความถึก ความถึกของมันเนี่ยดูนะว่าเลือดมีแค่นี้เนี่ยสายว่องไวด้วยนะครับ ปกติจะตายง่ายมาก แต่ว่าตัวนี้มันจะหลบ skill ต้าน skill หลบหลีกถี่มากครับ จนกลายเป็น Ranger ที่ถึกแบบว่าผมไม่รู้ว่าตัวเกมตั้งใจจะอวยหรือว่ามันมีการ bug ในค่า status หรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะ อนาคตไม่รู้นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ผมมองว่า master เนี่ยมีความถึกกว่าบาวชินจิอีกนะ ทั้งๆที่ตัวมันเองยืนข้างหน้านะครับ ไม่ใช่สายพลังด้วย แต่ตัวนี้โกงมากครับ ค่าตีกายเดิมครับ สี่แสน เวล หนึ่งร้อยสี่สิบ master เจ็ดแสนห้า โคตรแรงครับบอกเลย skill หนึ่งครับ buff cri แรงแล้วก็ buff cri แม่นยำนะครับ กว้าง สองร้อยห้าสิบ จุด คือคารินเนี่ยมันจะยิงเดี่ยว ยิง cri เดี่ยว buff ให้ตัวรอบข้าง ตัวรอบข้างก็จะยัง cri เดี่ยวนะครับ ฉะนั้นมันขาดคู่ไง มันขาดตัวกระจาย cri นะครับ ฉะนั้นเนี่ยบราวชินจิเนี่ยแหละเกิดมาคู่กับมันโดยตรงครับ แต่ถ้าเกิดใครจะใช้เมกาแมนครับ จะใช้บิวนะครับ ก็ใช้ได้นะ เพราะว่ายืนอยู่ในตำแหน่งที่รับ buff ได้อยู่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ใช้ได้ แต่ว่าผมมองว่าคู่มันที่แท้จริงเนี่ยคู่บราวชินจิครับ สุดโหดเลยเพราะว่าถึกทั้งคู่นะครับอ่า skill สองครับล้างอมตะแล้วก็ลดตีเร็วตีแรงของศัตรูสามร้อยจุดนะครับไอ้ตรงนี้แหละบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเป็นเพราะว่ามันลดตีเร็วตีแรงหรือเปล่าศัตรูก็เลยยิงไม่เข้า Ranger ที่มี skill แบบนี้มีเยอะนะครับผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ถึกแปลกๆนะส่วนความสามารถ hyper ครับเป็นการลบล้างค่าป้องกันของสายพลังนะครับค่าป้องกันก็คือเน้นไปเลยป้องกันกายเพราะว่ามันยิง cri นะครับสายพลังเนี่ยโดนเจาะไวมากตัวนี้ค่อนข้างจะโหดครับผมให้เป็น Ranger คู่สุดโหดในปีนี้นะคือผมมองไม่เห็นเลยว่ามีตัวไหนที่โหดกว่านี้ได้อีกเพราะว่าสองตัวนี้ค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับว่ายืนใกล้นะครับแล้วก็ถึกมาก cri รุนแรงอย่าให้คู่นี้ได้ cri เอ้ยได้ buff คู่กันนะครับแป๊บเดียว Ranger บินแน่นอนนะครับ ต่อมาครับ Ranger ป้องกันทีมสุดโหดนะครับตัวนี้ก็สุดโหดแต่ว่าโหดไปในทางป้องกันนะครับผมให้ตัวเดียวนะครับสำหรับปีนี้ครับมันคือเจ้ามูลดุริยางครับเป็นตัวที่มีคนถามมาเยอะมากว่าพี่ดีไหมเอ่อควรจะทำเป็นร่างอะไรปั้นเป็น master ดีไหมคือผมมองว่าการเลือกปั้น Ranger Master ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะอย่างเทรนด์ปัจจุบันเนี่ยตัวทำ damage โหดตัวทำ damage จะโหดมากจะยิงเข้าได้ง่ายถ้าเป็นผมตอนนี้ผมก็จะเลือกทำ Ranger damage แต่ว่า Ranger damage ที่ผมมองว่าเจ๋งๆก็จะเป็นเนี่ยแหละบราวจินจิคู่กับคารินคือยังไม่มีตัวสายว่องไวที่ทำ damage โดยตรงแบบน่าทำจริงๆจังๆนะก็ทำได้ครับแต่แบบจริงๆจังเนี่ยผมบอกว่าผมมองว่ามันมีตัวแทนมาอยู่เรื่อยๆแต่มูดุยางครับเป็น Ranger ที่ save ชีวิตเพื่อนแถมตัวมันเองก็ถึกนะบางตัวคือ save เพื่อนก็จริงแต่ตัวมันเองอาจจะตายง่ายก็จะสร้างประโยชน์อะไรไม่ได้นะครับแล้วมูลดุยางเนี่ยเป็นตัวที่ buff หน้าป้อมด้วยพอเข้าตำแหน่งเนี่ยก็จะ buff อีกหนึ่งทียืนจุดหนึ่งร้อยแปดสิบครับเอาใช้เป็นตัวชนหลักไม่ได้นะเคลื่อนที่หนึ่งร้อยก็ถือว่าไม่ช้าไม่ไวแต่ตัวมันเองมี buff วิ่งนะตรงนี้ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะครับค่าเลือดเวลหนึ่งร้อยสี่สิบครับ สามจุดห้า ล้านอ่ะอันนี้อย่างที่ผมบอกนะเอ่อตัวสายพลังเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยเท่ากับตัว master ของคารินเลยนะครับแต่ว่าผมก็ยังมองว่าคารินแม่ง ถึกพิเศษจริงๆนะตัวนี้ครับ ถึกนะถึกโดยค่าเลือดโดยตรงนะครับแล้วก็ skill มัน buff อมตะส่วนค่าตีกาย สามแสนสี่หมื่น นะครับเวลหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วก็ master หกแสนสี่หมื่น ถือว่าเยอะนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยค่าตีกายเยอะเราอาจจะเห็นว่าบางคนนะครับบน top เนี่ยเขาใส่เกียร์ตีแรงให้มูลดุริยางนะครับเพราะว่าให้มันไปอยู่ในกลุ่ม buff cri นะครับกลุ่ม cri หมู่นะใช้บราวจินจินะครับใช้คารินนะครับใช้มูลดุริยางสามตัวนี้นะครับเป็น master คู่กันผมบอกได้เลยว่าบรรลัยนะครับยิงแทบจะไม่เข้าเลยนะยืนดูมันยืนคุยกันสามตัวนะครับมีความเป็นไปได้สูงมากนะถ้าไม่เล่นอัดป้อมนะครับผมมองว่าเหนื่อยมากนะเจอมูลดุริยางคารินบราวชินจินะครับคือตามที่เห็นนะ skill หนึ่ง buff อมตะบวกวิ่งไวนะครับ buff หน้าป้อมยืนเข้าตำแหน่ง buff อีกหนึ่งทีเจ๋งนะ skill สองมี heal ครับแล้วก็ล้าง buff เสียของทีมนะครับอ่า buff เสียก็อาจจะเป็นอ่าโดนตีช้า อะไรเอ้ยตัวนี้ผมไม่แน่ใจละน่าจะเป็นล้าง buff เสียของทีมครับก็จะเป็น skill พิษอะไรประมาณนี้แล้วก็พวกตีช้าอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็น buff เสียนะครับส่วนความสามารถ hyper ครับตัดแร่ผลิตของศัตรูถือว่าเป็นความสามารถ hyper สองอย่างที่เจ๋งสุดในปัจจุบันและก็คือตัดแร่ผลิตนะครับกับเพิ่ม cooldown Ranger สองอย่างนี้ใช้งานได้อยู่แน่นอนนะปีหน้าผมก็มองว่าใช้งานได้นะครับอยู่ที่ว่าตัวเกมจะปรับให้มันใช้งานดีสักแค่ไหนตอนนี้ถือว่าใช้งานโหดนะตัดแร่ผลิตนะครับมูดุยางครับทำ master ได้ไม่น่าจะเสียหายหาตัวแทนยากนะครับเพราะว่าสายพลังที่ถึกขนาดนี้หายากนะอาจจะมีนะครับแต่ว่ายากนิดนึง ต่อมาครับ Ranger ตัวป่วนสุดโหดนะครับสำหรับปีนี้เนี่ยผมยกให้ตัวเดียวเท่านั้นเลยนะที่ผมมองว่าป่วนสุดๆครับมันคือแซนกิฟนะครับยังเป็น Ranger collabo อยู่นะอ่ะเมื่อกี้ผมลืมไปนะครับมูนดุริยางเป็น Ranger ปกติของตัวเกมนะยังสามารถหาได้อยู่นะครับมาเมื่อเดือนพฤษภาคมนะครับส่วนแซนกิฟเป็น collabo Street Fighter นะครับมาสิงหาคมรอบเดียวกับคารินนั่นแหละซึ่งแซนกิฟนะครับตอนแรกๆเนี่ยที่มันออกมาผมก็ยังไม่ค่อยเห็นความโหดมันสักเท่าไหร่นะแต่พอไปใช้เป็นเกมตั้งรับนะครับโอ้โหบอกไว้เลยว่าโหดมากครับผมเลยแนะนำเพื่อนๆในกลุ่มนะครับบอกว่าเฮ้ยลองเอามาตั้งรับดูก็ปรากฏแบบเดียวกันหมดนะครับว่าตัวแซนกิฟเนี่ยมันเหมือนจะทำให้เกิด bug อะไรบางอย่างนะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยดาวินชียังโหดอยู่นะครับยังโคลนนิ่งติดรัวๆติดแบบหลายตัวอยู่นะคู่กันเนี่ยแซนกิฟกับดาวินชี master ทั้งคู่ช่วงนั้นเนี่ยผมจะบอกว่าเจอคู่นี้อย่าไปเล่นนะเพราะว่ามันทำให้เกิด bug นะครับทำให้เกิดอาการกระตุกนะครับซึ่งตอนนั้นยังไม่กระตุกเท่านี้นะตอนนั้นมันเป็นก่อน patch นะครับยังทำให้เกิดอาการกระตุกได้เลยอ่ะมันแบบว่าสุดโหดมากนะครับสำหรับแซนกิฟนะครับยืนจุดสิบนะครับเคลื่อนที่ช้าก็จริงนะแต่ว่ามันก็ค่อยๆเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะครับค่าเลือดนี่เยอะที่สุดในตัวเกมตอนนี้นะครับสำหรับร่าง master นะเวลหนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดเจ็ดล้านนะครับ master แปดจุดเก้าล้านน่าจะเยอะที่สุดในเกมแล้วล่ะอ่าตัวอื่นๆเนี่ยไม่แน่ใจนะแต่คิดว่าแซนกิฟน่าจะเลือดเยอะที่สุดนะครับเป็นตัวที่มีน้องๆถามมาเยอะมากว่าพี่ตัวนี้ทำเลือดร้อยล้านได้ไหมคือดูค่าเลือดเดิมแค่นั้นนะครับแล้วก็ไปดูที่ค่าเกียร์นะซึ่งตัวนี้ทำได้นะทะลุค่าเลือดทะลุร้อยล้านนะครับพลังโจมตีกายเวลหนึ่งร้อยสี่สิบ สองแสนนะครับ master สี่แสนก็อาจจะไม่เยอะสักเท่าไหร่ตัวนี้ก็เอามาป่วนเท่านั้นนะครับ skill สองนี่แหละสลับตัวกับศัตรูนะครับบวกกับ stun เจ็ดวินะร่าง hyper stun เจ็ดวิก็นานนะครับแถมร่างอมตะด้วยนะคือร้อยจุดเนี่ยแคบก็จริงนะครับแต่ว่ามันสามารถข้ามได้เรื่อยๆนะถ้า Ranger ไม่ตายนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ใส่เกียร์ธรรมดาก็โหดได้นะเพราะว่าเกมตั้งรับบอทมันโกงให้ได้แน่นอนนะปีหน้าหวังว่าจะ nerf มันบ้างนะเพราะว่ามันทำให้เกิดอาการ bug นะครับเวลาข้ามไปปุ๊บเนี่ยตัวมันจะฆ่ายากขึ้นแล้วก็ Ranger จะแบ่งเป็นกลุ่มๆเนี่ยมันจะทำให้ ฆ่ากันยากมากขึ้นนะอันนี้คือเป็นปัญหานะครับสำหรับคนที่ไม่มี Ranger ที่มี skill ผลักนะถ้ามีตัวผลักไม่มีปัญหาครับก็ดันมันคืนไปอ่ะมีเจ้าแบล็กอย่างเงี้ยดันมันคืนไปก็จะแก้ปัญหาได้แต่ถ้าไม่มีบอกเลยว่าปัญหาเกิดแน่นอนครับความสามารถ hyper ก็เป็นการลบล้างค่าป้องกันของสายว่องไวนะครับก็ค่าป้องกันกายนั่นเองแต่ว่าก็ไม่เยอะสักเท่าไหร่เพราะว่าค่าตีกายมันไม่สูงมากนะก็อาจจะไม่ได้ช่วยไปฆ่าสายว่องไวแบบโหดๆนะครับเพราะว่าค่าตีกายอาจจะไม่สูงสักเท่าไหร่นะครับ ต่อมาครับ Ranger สุดกากแห่งปีตัวนี้น่าจะรู้กันนะผมบอกอยู่ตลอดนะครับมันคือเจ้าแดนนะคือเป็นตัวที่ underrate มากนะครับ อ่าเป็นสายไหวพริบนะครับมันก็เลยนำไป combo อะไรไม่ได้มากนะแม้ว่าค่าตีเวทก็สูงใช้ได้นะครับ skill เนี่ยเป็น skill ที่ basic พื้นฐานจนเกินไปนะครับมี skill เดียวนั่นแหละที่ดูดีก็คือการโคลนนิ่งนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยดาวินชีมันไม่ได้โคลนนิ่งแบบโหดๆแล้วมันก็เลยไม่น่าจะใช้งานอะไรได้มากมายนะส่วนความสามารถ hyper เพิ่ม cooldown Ranger ของศัตรูอันนี้ดีนะครับแต่ว่าด้วยตัวมันเองเนี่ยใช้งานประหลาดประหลาดอยู่เหมือนกันนะก็คือค่าเลือดก็ basic นะครับแล้วก็ตายง่ายด้วยมันก็เลยเป็นตัวที่ผมมองว่ากากที่สุดในเกมของปีนี้นะของปีนี้เท่านั้นนะครับอันนี้แล้วแต่มุมมองนะมุมมองของผมเนี่ยให้เจ้าแดนนะครับใครเปิดได้ก็ทำใจเอาไว้เลยนะว่าทำอะไรไม่ได้มากครับก็พอทำได้นะแต่อาจจะไม่สุดนะครับ สุดท้ายครับ Ranger ธาตุใหม่สุดโหดอันนี้ผมให้ตัวโหดประจำปีสองตัวไปแล้วก็คือคารินกับบาวจินจีครับ Ranger ธาตุใหม่โหดไม่แพ้กันครับเพียงแต่ว่าโหดกันคนละรูปแบบนะครับโคนี่เทพีมาเทอร์สื่อนะครับเออยังมีคนงงอยู่ว่าสรุปสองตัวนี้เป็น limited หรือเปล่ามันเป็น limited ชั่วคราวนะครับเพราะว่ามันไม่มีรอบให้มันลงโดยตรงแต่ว่าปีหน้ารับรองได้เลยว่าเดี๋ยวมันจะอยู่ในกาชาปกติแน่นอนนะแต่ว่าเดือนมกราคมอาจจะยังเป็น limited เฉพาะช่วงอยู่แต่ว่าหลังจากนั้นเดี๋ยวรอดูนะมันก็น่าจะมาอีรอบเดียวกับตัวของดาวินชีนะครับตัวนี้ครับโคนี่เทพีมาเชอร์สื่อนะครับอ่าตัวนี้เป็นสายพลังค่อนข้างจะถึกนะคลิปเนี่ยผมทำให้ดูแล้วว่าโอ้โหมันค่อนข้างจะเจ๋งมากครับยืนจุดหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยใกล้ไปก็จริงนะเคลื่อนที่หนึ่งร้อยพอได้อยู่นะครับค่าเลือดครับเวลหนึ่งร้อยสี่สิบ สามจุดห้านะครับ master หกจุดหกถึกเลยครับพลังตีกายเดิมนะครับก็เยอะนะครับใช้ได้เวลหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยอ่าเท่านี้นะครับแล้วก็ master เท่าที่เห็นเลยครับ skill หนึ่งครับมี damage ก็รุนแรงใช้ได้อยู่นะล้างอมตะด้วยนะครับแถมใบอีกสามร้อยจุดนะครับ skill สอง heal นะครับแล้วก็สร้างเกราะเลือดนะครับแล้วก็เพิ่มการหลบ skill ให้กับเพื่อน หกร้อย จุด คือเรียกได้ว่าเป็นตัวป้องกันแบบเต็มๆเลยนะ มาเหมือนกับมูดุริยางเลยครับ แต่ว่ามูดุริยางมี buff อมตะตัวนี้ไม่มีนะครับ ส่วนความสามารถ hyper นะครับ มีทั้งสองอย่างเลย ความสามารถหนึ่งก็คือตายแล้วบังคับใช้ skill นะครับ สุ่มเอานะ ถ้าเกิดเราทำเป็นร่าง hyper นะครับ ซึ่งถ้าเกิดออก skill สองบ่อยๆเนี่ยก็ save ทีมครับ ถ้าออก skill หนึ่งนี่คือติดใบกันเลยนะ สามร้อย จุดนี่คือใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ความสามารถ hyper ครับ เพิ่ม cooldown Ranger ของศัตรูก็เจ๋งนะ คือผมเคยไปเจอมาแล้วอะตัว master นะครับ คือจาก cooldown Ranger ของผมเนี่ยสี่วิขึ้นเป็น สิบ กว่าวิได้เลยนะครับ เจอปัญหาอยู่เหมือนกันนะ ฉะนั้นตัวนี้โหดในทางป้องกันนะครับ อีกตัวหนึ่งครับโหดอยู่แล้วนะบราวสกุโยมินะครับ ตัวนี้เป็นสายไหวพริบนะครับ ยืนจุดสี่ร้อยครับ ยืนไกลด้วยมันก็จะ save ชีวิตได้ประมาณหนึ่ง เคลื่อนที่ เจ็ดสิบ ช้าแต่ว่ายืนไกลนะ ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ค่าเลือดนะครับ เวล หนึ่งร้อยสี่สิบ สองจุดหก ล้านก็ประมาณนึงครับ master ห้า ล้าน ตีเวทสูงนะ สูงมากเลยนะครับ เวล หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ย สี่แสนเก้าหมื่น นะครับ master เก้าแสน แรงครับ ค่อนข้างจะแรงเลย skill หนึ่งมี damage รุนแรงจริงนะครับ บวกกับ stun ห้า วิกว้างถึง สี่ร้อย จุดนะ skill สองเป็น skill buff หน้าป้อมนะครับ อมตะบวกวิ่งแล้วก็ตีแรงด้วย อันนี้คือเล่นทาง cri ก็เอาไป buff เสริมได้เลยนะครับ กว้างถึง ห้าร้อย จุดนะ เป็นตัวที่โหดทางด้าน skill โดยตรงนะครับ แล้วก็ความสามารถ hyper ครับ ความสามารถ hyper หนึ่งก็คือตายแล้วบังคับใช้ skill เหมือนกับโคนี่เลยนะ แล้วก็ความสามารถ hyper นะครับ อันแรกไม่ใช่ความสามารถ hyper นะ เป็นความสามารถติดตัวนะครับ ความสามารถที่สองก็คือความสามารถ hyper ตัดแร่ศัตรูครับ ตอนนี้นี่คือตัวนี้แหละทำให้ตัวของอ่าบราวเทพซุดนะครับแซลลี่แซลลี่เปล่าวะดารุมะ ดารุมะเป็นตัวแซลลี่เออทำให้ดารุมะนะครับบราวเทพซุดเนี่ยเอากลับมาใช้กันเยอะมาก โดยเฉพาะตัวของดารุมะเนี่ยมันมี damage นะครับ แล้วก็มีพวกลด damage ฝั่งตรงข้ามอะไรประมาณนี้ทำให้คนเอากลับมาเล่นเยอะมาก ต้นเหตุเนี่ยมาจากบราวสกุโยมิเลยเนี่ยแหละที่มีการตัดแร่ศัตรูนะครับเขาก็เลยนำมาเป็น combo นะมูดุริยางครับบราวเทพซุดนะครับตัวดารุมะนะครับบราวสกุโยมิสี่ตัวนี้เราจะเห็นได้เลยว่าบน top กลับมาใช้กันบานเลยนะอ่ะสำหรับน้องๆที่อยากจะรู้ว่าบน top เขาจัดทีมกันยังไงเขาเล่นกันสไตล์ไหนนะครับก็ลองไปส่องกันดูได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มาสรุปนะครับ Ranger แห่งปีกันประมาณนี้นะก็ได้ได้ว่าดูเอาบันเทิงก็ได้นะครับ Ranger ตัวโหดสองตัวในปีนี้บราวสิบสามครับกับคารินนะครับผมมองว่าทำ master ได้ปีหน้าก็น่าจะยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับยกเว้นว่าตัวเกมจะมีเทรนด์อะไรมาลบล้างโดยตรงเนี่ยอันนี้ก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะแต่ลีกทั่วไปผมว่าก็น่าจะใช้งานได้ดีอยู่นะครับ Ranger ตัวป่วนนะครับตัวป่วนสุดๆก็จะเป็นแซนกิฟนะปีหน้าก็ต้องรอติดตามดูว่าตัวป่วนจะมีอะไรมาเป็นพิเศษหรือเปล่าเพราะว่าอย่างตัวของดาวินชีเนี่ยก็โดน nerf ไปเยอะนะครับ Ranger ตัวป้องกันทีมนะครับก็เป็นมูนดุยางก็ทำ master ด้วยนะคืออย่างที่บอกว่า Ranger สายพลังมีความถึก save ทีมได้ดีความสามารถ hyper ก็ดีนะครับก็น่าจะใช้งานได้ดีอยู่เหมือนกันนะอ่าส่วนตัวกากนะครับข้ามมันไปนะเจ้าแดนนะครับก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะครับ Ranger ท่านใหม่สองตัวนะครับโหดมากบราวซึกุโยมินะครับกับโคนี่เทพีมาเจริสื่อนะครับเป็นตัวพิเศษจริงๆที่ไม่มีร่าง ultra และก็คิดว่าไม่น่าจะมีร่าง ultra ด้วยคงความพิเศษเอาไว้นะครับส่วนปีหน้าจะเป็นยังไงเทรนด์จะเป็นยังไงนะครับต้องรอติดตามนะ Ranger ตัวใหม่ของเดือนหน้ายังไม่มีข่าวนะครับถ้ามีรับรองติดตามได้เลยกับช่อง TKrangers นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ